สวัสดีครับแฟนบอลไทยทุกท่าน คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกมเย็นนี้นะครับ ระหว่างทีมชาติไทยกับซาอุดิอาระเบีย ที่จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นัดนี้นะฮะจะเป็น นัดที่สามนะครับ เป็นนัดสุดท้ายในรอบแรกของการแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียนะครับ ที่ทีมชาติไทยจะต้องลงทำการแข่งขันกับทีม ranking อันดับสูงของเอเชียนะครับ ก็คือซาอุดิอาระเบีย ซึ่งถือว่าเป็นทีมใหญ่ นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอ พูดบางเรื่องนะครับ เพราะว่ามี แฟนบอลนะครับ ที่เป็นผู้ที่มาติดตามช่องผมนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ได้มาถามคำถามผมนะครับ ว่าให้ช่วยอธิบาย เรื่องเกี่ยวกับแฟนบอลเวียดนามที่ได้ออกข่าวมาว่าทีมชาติไทยได้ใช้วิธีการตั้งรับเลียนแบบการทำงานของโค้ชปาร์คในใน การมุ่งสู่ความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ฟังผมฟังแล้วผมก็รู้สึก เออนะเขาก็มีอะไรมาพูดเรื่อยนะฮะเพื่อนๆเวียดนามเราเนี่ยคือจริงเป็นอย่างนี้นะครับว่า เกมรับนะใช่ครับ ก็คือการตั้งเกมรับแบบนี้เนี่ยมันไม่มีของใครหรอกครับ มันเป็นของกลางของโลกครับ มนุษย์เราเนี่ยถ้าเตะฟุตบอลเป็นเนี่ยก็มีสิทธิ์จะเล่นแบบนี้ทั้งนั้นเลยครับ แต่ความแตกต่างนะครับความแตกต่างของทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามเนี่ยมันจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนครับผมว่าทางใครทางมันเพราะว่าทางบอลฟุตบอลเวียดนามเนี่ยเขาจะมีลักษณะของ นิสัยใจของแต่ละประเทศนะครับก็จะมีข้อดีต่างกันเวียดนามเขาก็มีความขยันครับ มีความขยันผมเคยไปทำงานอยู่แถวๆชายแดนเวียดนามนะครับ คนกับคนเวียดนามนี่ขยันหนักเอาเบาสู้ครับเอาหมูขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับแล้วก็สามารถเอาเอาเหล็กความยาว หกเจ็ด เมตรขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้เขาสู้ครับเขาสู้สู้ตายอ่ะถ้าเกิดเหล็กตกเขาก็ตกกับมอเตอร์ไซค์กับเหล็กอ่ะเป็นอย่างนั้นครับคืออันนี้ต้องยอมรับว่าเขามี อ่า แบบนั้นจริงๆเขามีความเป็นคนที่สู้แบบนั้นจริงๆซึ่งมันเป็นตัวไปตรงกับบุคลิกคนเกาหลีครับ มันก็ไปได้โค้ชปาร์คนะฮะ มันก็ไปด้วยกันเหมือน เอ่อมันเข้ากันนะฮะกลมกล่อมไปเลยนะฮะเพราะว่าเขาไปในทางเดียวกัน แต่สำหรับทีมชาติไทยเราไทยเราเนี่ยมีมีเอกลักษณ์หลายอย่างเรามีศิลปะชั้นสูงในการต่อสู้มวยไทยนะครับเรามีการคิดที่เป็นระบบอีกแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับเวียดนามก็ดีเราก็ดีครับคนละอย่าง แล้วก็ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีความคิดในลักษณะชั้นเชิงใกล้เคียงกับคนไทยเป็นลักษณะที่มีความสุขุมรอบคอบ มีความที่จะ มีผมผมถ้าผมพูดตรงเกินไปมันก็ไม่น่าฟังนะฮะ ก็ขอเลี่ยงแล้วกันนะครับอาจจะตะกุกตะกักขออภัยด้วย ก็คือว่าคนไทยเราเนี่ยจะมีสปิริตอ่ะเอางี้แล้วกันมีสปิริตมีมารยาทมีอะไรที่ที่เป็นศิลปะที่ดูจะมีชั้นเชิงมากกว่า ดังนั้นการตั้งรับของไทยเนี่ยเราจะไม่ใช้การ mark marking ตัวต่อตัว mark อยู่ครับแต่ไม่ใช่ mark แบบเบียดกระแทก นะครับไม่ใช่ mark แบบดึงเสื้อ นะครับไม่ใช่ไม่ได้จะต้องเอาตายเลยไม่ให้กระดิก นั่นไม่ใช่สไตล์ของอิชิเด็ดขาด แต่มันจะเป็นการ จัดตัวผู้เล่นในแผงรับเนี่ยในการดู บริเวณของตัวเองคุมโซนตัวเองให้ให้อยู่แล้วก็จะมีการดึงผู้เล่นจากแดนมิดฟิลด์ลงมาไม่ใช่มาตามเบียดตามกระแทกนะครับ แต่มาอยู่ในจุดตำแหน่งที่เสริมทีมรับได้อย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็มีสปิริตในการช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ ซึ่งมันคล้ายๆกับเวียดนามนะครับแต่ไม่ได้เหมือนกันทีเดียวเพราะว่า ลักษณะ นะครับ action ในการตั้งรับเนี่ยมันแตกต่างกันเวียดนามเนี่ยเป็นรถบัสแน่นอนครับ ชนอย่างเดียวครับเข้ามาแล้ว เป็นสไตล์คล้ายเกาหลีนะครับคือดุดัน วิ่งชน กระแทก นะครับแต่สำหรับไทยเนี่ยจะมีชั้นเชิงอีกแบบหนึ่งคือ ควบคุมบริเวณพื้นที่ space ของตัวเองให้เรียบร้อย ถ้ามีการพลาดพลั้งก็จะมีตัวจากแดนมิดฟิลด์มาช่วยและทุกคนก็มีสปิริตนะครับในการเล่นอย่างเต็มที่ ในการรักษาพื้นที่ของตัวเองแล้วก็มีการสอดรับกันอย่างงดงามอันนี้คือความแตกต่างครับ และผมบอกไว้เลยครับเกมตั้งรับเป็นของกลางของโลกครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สูตรของปาร์ค ปาร์คกับอิชิก็คนละคนกันคนละเรื่องครับ ดังนั้นเนี่ยการพูดของทางแฟนบอลเวียดนามเพื่อนเราเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับก็ให้เขาพูดไปไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าแบบนี้เนี่ยทีมเก่งๆในโลกนี้ถ้าเขารับเกมรับแน่นๆก็คงเป็น เลียนแบบสูตรของปาร์คกันหมดแล้วครับ ต่างกันครับทีมชาติไทยเรานะครับไม่ได้เน้นการ mark ตัวแน่นแบบของเวียดนามนะครับไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงกับขนาดว่าเอาเป็นเอาตายในการที่จะไปเบียดไปปะทะเพื่อจะปิดเกมรับ และมีการ ทำฟาวล์เนี่ยไม่ใช่ครับ ทีมชาติไทยเราตั้งเกมรับที่เต็มไปด้วยสปิริต และเต็มไปด้วยความรับผิดชอบในพื้นที่ตัวเอง แล้วก็มีเทคนิคที่สวยงามกว่า ทีมชาติเวียดนามนะครับแต่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยเขาก็มีข้อดี การตั้งเกมรับของเขาเขาทุ่มเท นะครับเหล็กหกเมตรหล่นจากมอเตอร์ไซค์เขาก็หล่นไปด้วยครับ แต่ไทยเราเนี่ยถ้าเหล็กหกเมตรจะหล่นเนี่ยก็คงปล่อยให้เหล็กหล่นลงไปก่อนแล้วค่อยลงไปเก็บ คือมันต่างกันอยู่แล้วนะครับมันไม่เหมือนกันหรอกครับ สำหรับเกมรับของทีมชาติไทยกับเวียดนามซึ่งข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันนะครับ ไม่ได้ว่าของเราดีของเขาเสียแต่เวลาเรามาวัดกันในการแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ย คุณภาพหรือความเป็นจริงเนี่ยมันจะปรากฏออกมาในผลแพ้ชนะครับ ซึ่งทางเวียดนามเองเนี่ยเท่าที่พิสูจน์นะเปอร์เซ็นต์การชนะทีมชาติไทยเนี่ยไม่ว่าเขาจะอยู่ ranking เท่าไหร่ของโลกไม่ว่าเขาจะบอกว่าเขาเป็นตัว top อันดับ top ของ อาเซียนเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยากที่จะเอาชนะทีมชาติไทยไม่ว่าจะยุคสมัยใดครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงเกมคืนนี้นะครับ ซึ่งเราได้ยินข่าวแว่วๆนะครับว่าทางซาอุดีอาระเบียเองนี่ครับก็อาจจะมีการ rotation นักเตะ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าตอนนี้เขาผ่านเข้ารอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะพอพอใจในการเป็นที่หนึ่ง ในสายหรือเปล่า แต่โดยทั่วไปตามสปิริตนักกีฬาก็ต้องการเป็นที่หนึ่งแหละครับเพื่อชัยชนะ แต่อย่างที่ผมพูดในคลิปก่อนนะครับว่า ผม หลีกเลี่ยงที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่มันไม่ค่อย สะอาดสะอ้านไม่ได้ เพราะว่าบางทีเหตุผลเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงครับในวงการกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาระดับโลกก็ตาม อย่าว่าแต่เอเชียเราเลยครับ สร้อยสนกลในมันมีทั้งนั้นแหละครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นอดีตแชมป์ครับเขาก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้เขาไปได้ลึกที่สุด ซึ่งเขาก็ไม่ผิดอะไรครับในการที่จะเล่นเต็มร้อยหรือไม่เล่นเต็มร้อย มันมีเหตุผลในเขาเรียกว่าแท็กติกในการวาง วางหมากวางเกมในการที่จะเอาชนะในทัวร์นาเมนต์นั้น เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้ ไม่ใช่แมตช์กระชับมิตรครับ แต่มันเป็นแมตช์ทัวร์นาเมนต์ซึ่งหวังผลการแข่งขันในระดับแชมป์ ซึ่งถ้าเกิดเป็นชาติในอดีตแชมป์อย่างซาอุดีอาระเบีย เวียดอ่าขอขออภัยนะพูดเรื่องเวียดนามเวียดนามจะออกมาอีกแล้ว ซาอุดีอาระเบีย หรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีอย่างเงี้ยฮะเขาไปเคยเป็นอดีตแชมป์กาตาร์หลายชาติครับ เขาก็ย่อมจะมุ่งหวังในระดับที่ต้องเข้าชิงชนะเลิศเป็นอย่างน้อยครับ นี่คือสิ่งที่คนในชาติสมาคมฟุตบอลของเขาต้องการ ในผลลัพธ์ที่ เคยทำได้แล้วคงเขาคงไม่วางเป้าไว้ต่ำกว่าที่เขาเคยทำได้หรอกครับ ดังนั้นการพบใครในแมตช์ในนัดต่อไปเดี๋ยวจึงเป็นนัดนัดชี้ชะตาว่าเขาจะทำได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า อันนี้เป็นเมนเลยนะครับ ซึ่งซึ่งมุมมองนี้มันเป็นมุมมุมมองระดับทัวร์นาเมนต์เอเชียครั้งนี้นะฮะ แต่เราเป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มนะครับที่ไม่เคยมีได้แชมป์มาก่อน การผ่านเข้าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเราทำได้ครั้งนี้ครั้งที่สามแค่นั้นเองครับ ตั้งแต่แข่งเอเชียคัพมาเนี่ย ซึ่งเราเป็นเหมือนทีมน้องใหม่นะครับที่ทะลุเข้ามายังไม่เคยได้แชมป์ กับเขาเลย ดังนั้นการประสบความสำเร็จในระดับนี้ จึงถือว่าเป็นสิ่งที่ทะลุเป้าของเรา แล้วก็ทำให้เรามีความสุข แล้วก็การที่จะเจอทีมไหนไม่เป็นไรตกรอบก็ไม่เป็นไรไม่มีอะไรมีผลอะไรมาก กับความรู้สึกของทีมชาติเรา แต่ มันมีข้อหนึ่งนะครับว่าอิชิอิเขาคงไม่เอากับเราหรอกครับ เพราะว่าความเป็นโค้ชถ้าผมเป็นโค้ชผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน ผมผมก็ต้องพูดง่ายๆว่าถ้าถ้าผมเป็นโค้ชนะ ถ้าผมไม่ได้ทำช่อง YouTube ผมจะนึกอยู่ในใจว่าผมต้องถึงแชมป์ ถึงถึงผมจะ ranking เท่าไหร่ก็ตามแต่ ถึงทีมของผมเนี่ยจะโดนมองถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นทีม ที่มีระดับต่ำกว่าทีมอื่นๆไม่เคยได้เข้ารอบเลย แต่ผมผมผมในใจผมว่าถ้าเอาแชมป์ได้ผมจะเอา ซึ่งแน่นอนผมคิดว่าอิชิคิด เพราะว่าอิชิเองเขาเป็นเป็นเป็นโค้ชของญี่ปุ่น ในในทีมชาติของเขาระดับบอลของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับโลกอยู่แล้วครับ อยู่ในระดับท็อปเอเชียอยู่แล้ว มันไม่แปลกเลยที่อิชิจะคิดว่า ถึงแม้ว่าเราจะเตรียมความพร้อมทีมไทยที่ชุดนี้ไม่พร้อมนะ มีตัวผู้เล่นเพิ่งเข้ามา แล้วก็เราก็เพิ่งมาคุมทีม แต่ถ้ามันมีโอกาสอิชิก็หวังแชมป์เหมือนกันครับ ลึกๆนะมีแน่นอนครับ พี่น้องแฟนบอลไทยที่เคารพเชื่อได้เลยว่า มีโอกาสถึงแชมป์ได้อิชิก็จะให้ถึงแชมป์ครับ แต่มันอยู่ที่ศักยภาพและความพร้อมของนักเตะเรามากกว่า ดังนั้นการเจอกับซาอุดิอาระเบียคืนนี้เนี่ย ผมจะคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าซาอุดิอาระเบีย rotation นักเตะ และทีมชาติไทยเองเนี่ยก็มีการ rotation นักเตะเป็นเป็นบางตำแหน่งด้วย เพราะว่า อาที่ผู้เล่นของเรานะครับ อย่างกัปตันอุ้มนะครับน้องอุ้มเนี่ยธีราทรบุญมาทันเนี่ย ก็ติด การลงโทษนะครับสองใบเหลืองไปแล้ว แล้วก็นิโคลัสนิโคลัสมิเคสันเนี่ยก็ก็ ก็ต้อง save ไว้แล้วครับ เพราะว่า เขาก็โดนใบเหลืองเหมือนกัน เราอาจจะเห็นตัวผู้เล่นอย่าง สุพนันท์บุรีรัตน์นะครับ สุพันธ์ทองสง จักรพันธ์ไพสุวรรณหรือว่าสันติภาพจันงอมเนี่ยได้ลงสนาม ซึ่งผมคิดว่าคุณภาพนักเตะเหล่านี้ที่โค้ชอิชิเลือกมาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่โค้ชอิชิมั่นใจทั้งนั้น ว่าจะสามารถเข้ากับระบบทีมได้ แล้วก็โค้ชอิชิเองเนี่ย ก็พยายามจะให้นักเตะทุกคนเนี่ยทำการฝึกซ้อมนะครับอย่าง อย่างจะมีความหวังว่าจะได้ลงแน่ถ้าเกิดผลงานในการฝึกซ้อมออกมาได้ดีนะครับ เราก็อาจจะเห็นของปฐมพงศ์นะครับได้ลงหรือว่าวรชิตอย่างนี้ฮะ แน่นอนครับสารัชอยู่เย็นมีโอกาสได้ลงครับกฤษดากาแมนก็มีโอกาสได้ลงครับ ในแมตช์นี้ รวมทั้ง พิชานะครับรุ่งรัตน์ ชาญณรงค์อย่างนี้ฮะเรายังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ที่จะลงสนามแต่นัดนี้มีโอกาสได้ลงทุกคนครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทีมชาติไทยเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนผลแพ้ชนะเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะ rotation หรือเปลี่ยนนักเตะให้ลงไปสัมผัสเกม นะครับ ถึงถึงจะเปลี่ยนเหมือนกับซาอุแต่แน่นอนครับ มิชิเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องตั้งเป้าเพื่อชนะแน่นอน แล้วจะเป็นลักษณะเหมือนกับแข่งกับโอมานคือ ถ้าเกิดบทขยี้ไปแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดมาตลอด คือคนคือโค้ชที่ฉลาดเนี่ยผมพูดตรงๆนะ ไม่ใช่ว่าบทขยี้คือความเสี่ยงอะ ทุกคนมีฮะการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ถ้าโค้ชที่ฉลาดเขาจะไม่ยอมเสี่ยง ถ้าบุกแล้วเนี่ยมีโอกาสชนะ มีโอกาสทำประตูได้และชนะได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเปิดเกมบุกครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดเกมบุกแล้วมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนที่ผมพูดเลยครับเราต่อยเขาเขาร่วง เขาต่อยเราเราก็ร่วงแบบนี้ไม่ดีครับ เราเล่นเกมรับเอาแต้มหนึ่งดีกว่า อันนี้เป็นช่องช่องทางที่ ที่ที่ที่ดีที่สุด และแฟนบอลทุกคนจะต้องเข้าใจด้วย หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดเรามีผลเสมอหรือแพ้เนี่ย ผมก็ต้อง กราบเรียนแฟนบอลที่รักทุกท่านนะครับว่าเราต้องให้กำลังใจนักเตะตอนนี้เราต้องยกระดับความ ความคิดระดับการเชียร์ของเราขึ้นมาในระดับเอเชียระดับโลกได้แล้วนะครับว่า ตอนนี้นักฟุตบอลทุกคนทั้งยี่สิบหกคนเนี่ยทำหน้าที่ โค้ชอิชิเองก็ทำหน้าที่ แล้วก็ทุกคนเนี่ย ผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมหรือ บางกระแสเสียงผมยังได้ยินนะ มีการพูดแซะพูดอะไรนักเตะไทยหรือว่าทีมชาติไทยอยู่ตลอดเวลา ทำไมจริงๆแล้วมันเป็นมิติใหม่จริงนะครับวิธีการก็เปลี่ยนใหม่นะครับตัวผู้เล่นก็มี passion ใหม่ตอนนี้นักเตะทีมชาติไทยในทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยมีระบบความคิดที่ที่แปลกใหม่ขึ้นมาแล้วครับแตกต่างแล้วนะครับอยากจะเรียนแบบนี้ แล้วก็ทุกคนกำลังพยายามช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมคนเก่า แล้วก็ทางมาดามแป้งผู้ที่จะเป็นว่าที่นายกคนใหม่ทุกคนร่วมมือร่วมใจช่วยกันหมดแล้วครับไม่เป็นไรครับมีอะไรผิดพลั้งอะไรไปก็ให้อภัยกัน นะครับเราเป็นคนไทยด้วยกัน บนความผิดพลาดมันก็มีความดีอยู่นั่นแหละครับไม่มีใครทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนทุกคนมีข้อผิดพลาด มีอะไรรักกันให้อภัยกันครับร่วมเดินทางไปด้วยกันอย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเลยเรารักสามัคคีกันเลยนะครับแล้วก็ผมดีใจมากครับที่พี่ตุ๊กปิยพงษ์ปีอ่อนจะเข้ามาช่วยในการดูแลทีมชาติไทยด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจ เราควรจะให้การสนับสนุนช่วยกันให้แรงใจกันแล้วนักกีฬาแพ้ผมเห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยอะเวลาแพ้มาแล้วโดนคอมเมนต์ แบบไม่น่าฟังเลยทำไมคนไทยเราเป็นแบบนั้นครับ ทำไมเราเป็นแบบนั้นกันผมผมไม่เข้าใจเลยนะครับว่า เราเรา เอ่อเรื่องนี้ผมจะพูดอีกสักคลิปหนึ่งอยู่หรอกเกี่ยวกับว่าการเป็นนักกีฬาทีมชาติมันคืออะไร นะครับผมอยากจะพูดเพื่อจะ คนทราบแล้วผมต้องกราบขออภัย ก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมอยากจะพูดให้เยาวชน น้องๆลูกๆของของของประเทศเราเนี่ยได้ฟังว่าคนเป็นนักกีฬาทีมชาติในขณะที่เขาเป็นนักกีฬาอาชีพด้วยในแต่ละสโมสรเนี่ยเขาเขาเขามีมิติยังไงที่เขาไปแข่งกีฬาทีมชาติ แล้วเราควรจะมองเขายังไงแล้วก็จะให้กำลังใจเขายังไงแล้วเราควรพูดตำหนิเขาอยู่ในระดับไหน ตัวนี้ผมอาจจะทำทำคลิปอย่างนี้แหละครับ บางคนอาจจะคิดว่าโอ้เรื่องรู้แล้วแต่บางคนยังไม่รู้จริงๆครับ ก็ก็ทำเพื่อจะให้มันมีคลิปอยู่บนโลกของ YouTube มั่งนะครับเรื่องแบบนี้ เดี๋ยวผมมีโอกาสก่อนครับช่วงนี้กำลังโฟกัสเกี่ยวกับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของทีมชาติไทยอยู่ นะครับ การแข่งขันคืนนี้นะครับการแข่งขันคืนนี้เนี่ยที่จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียนี่นะฮะ เขาก็มี นักเตะเด่นๆนะครับก็อย่างโมฮัมเหม็ดคันโน่นะครับของซาอุดิอาระเบียแดนกลางเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับ ตัวผู้เล่นเขาก็ไม่ไม่ได้สูงใหญ่มากหรอกครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆก็พอๆกันเนี่ยตัวผู้เล่นเขาลักษณะพอๆกันกับโอมานแหละครับคงไม่ใหญ่โตเหมือนกับ อิรักหรอกครับตัวเขาเล็กอยู่เพียงแต่ว่าระดับเกรดบอลเขาอะอยู่ในระดับโลกครับอยู่ในระดับโลก แรงกิ้งเขาก็อยู่ในระดับสูงมากนะครับดังนั้นนะครับการรักษาศักดิ์ศรีของซาอุเนี่ย ผมคิดว่าก็มีครับถึงแม้เขาจะเสมอเราหรือแพ้เราเนี่ย เอ่อแรงเอ่อ ranking เขาอาจจะหล่นหน่อยศักดิ์ศรีเขาอาจจะตกหน่อย แต่ถ้ามันจะมีผลในการเข้ารอบต่อไปหรือเข้ารอบรองชนะเลิศของเขาเนี่ยที่ซึ่งเขาผ่านเข้ารอบอยู่แล้วเนี่ย และเขาเลี่ยงได้ที่จะเจอเกาหลีเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ยอม ยอมที่จะเสมอหรือว่าแพ้ไทย นะครับมีอัตราเสี่ยงแพ้ไทยนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเกาหลี หลายๆท่านอาจจะงงว่าเกี่ยวอะไรเกาหลี วันนี้นะครับ การแข่งขันคู่แรก ระหว่างเกาหลีกับมาเลเซียเนี่ย ก่อนที่เราจะแข่งเนี่ย จะเป็นจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่า ทีมชาติซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะแข่งกับเรายังไง นะครับ อันนี้คือ point มันเลยนะครับสำหรับการแข่งขันวันนี้ ถ้าเกาหลีนะครับ เล่นแบบไม่ให้เกียรติทัวร์นาเมนต์ นะครับเพื่อการหลีกเลี่ยงทีมชาติญี่ปุ่น เล่นเล่นเสมอกับมาเลหรือชนะแค่ลูกเดียวเนี่ย เพื่อหลีกเลี่ยงการพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบียนะครับ เขาก็จะเล่นแบบไม่ให้เกียรติทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน ด้วยการ rotation เต็มที่และพยายามที่จะไม่เอาชนะไทยให้ไทยเสมอ นะครับหรือถ้าแพ้ไทยก็ไม่เป็นไรเขาเข้ารอบอยู่แล้วเพื่อที่เขาจะไม่ต้องเจอกับเกาหลี นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของเกมของพวกอดีตแชมป์เขาครับอย่างเนี้ย แต่เราไม่ต้องไปสนใจครับทีมชาติไทย ลุยได้ลุยชนะได้ชนะไปเลยครับถึงแม้ว่าเราจะเอาตัวผู้เล่นที่ยังไม่เคยลงมาก่อน ลงสนามนะครับอย่างที่ผมพูดมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ที่นักเตะของเราที่เป็นตัวสำรองเนี่ยได้ลงสนามซึ่งมีคุณภาพเท่าเทียมกันนั่นแหละครับ แล้วมีตัวดีๆอยู่อยู่หลายตัวแต่ คุณภาพนักเตะดีแต่การเข้ากับระบบทีมเนี่ยอาจจะยังสู้ทีมทีมหลักไม่ได้ อาจจะลงมาแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเอฟเฟกต์จะเกิดขึ้นในการเปลี่ยนตัวเอาเอาตัวผู้เล่นยังไม่เคยลงลงในวันนี้ก็คือ อาจจะทำให้เราเสียประตู ซึ่งเป็นไปได้ครับเพราะว่าระบบมันจะรวน มันจะรวนแล้วมันจะเข้าปรับเข้าสู่สภาพแต่ในระหว่างรวนปรับเข้าสู่สภาพเนี่ยมันก็น่าลองได้เพราะเราเข้ารอบอยู่แล้วเราจะเสียประตูให้กับซาอุมันก็ไม่น่าจะผลเสียหายอะไรมาก แต่ที่แน่เราต้องทำใจไว้ก่อนว่าวันนี้เราอาจจะต้องเสียประตูครับ ทีมชาติไทยอาจจะเสียประตูสักหนึ่งลูก เพื่อผลในการที่จะใช้ผู้เล่นตัวใหม่เนี่ยลงมาทดสอบเกม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่เสียหายมากหรอกครับ แต่โอกาสที่เราจะเอาชนะเราต้องเอาชนะให้ได้ครับวันนี้ เกมวันนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับคู่เกาหลีกับมาเลครับ ถ้า เกาหลีเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงการพบกับญี่ปุ่นด้วยการเสมอหรือชนะมาเลแค่หนึ่งศูนย์นะ ถ้าผลสกอร์มาแบบนั้นน่ะ นะครับซาอุดีอาระเบียซึ่งเขาคิดว่าเขาเป็นทีมระดับเดียวกันมีมุมมองที่จะเข้ารอบ ในการชิงชนะเลิศเหมือนกันเนี่ย เขาก็จะทำแบบเกาหลีครับไม่ให้เกียรติทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน ด้วยการที่จะเล่นแบบไม่เต็มสูบกับไทย จังหวะนี้ไทยไทยแบบ อัดเลยครับเอาชนะไปเลย จะได้จบแล้วไม่เกี่ยวกันกับกับขาใหญ่เขา จะเป็นสูตรนั้นครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมประเมินนะครับ อาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับผมพูดนี่ไม่ต้องการให้ให้ทุกท่านเชื่อผม แต่ถ้าผมคิดว่าเหตุผลผมมันเพียงพอนะครับก็ลองดูก็แล้วกัน ถ้าเกาหลีอัดมาเลเซียเต็มสูบนี่คือการเล่นแบบให้เกียรติทัวร์นาเมนต์คือเล่นเต็มที่ ไม่ได้สนใจอ่ะชนะ ลอยลำเข้ายังไงก็ช่างเจอญี่ปุ่นก็ไม่กลัว วัดดวงกันไปเลยตกรอบแปดทีมสุดท้ายกัน ไม่ญี่ปุ่นก็ผมแหละ ถ้าเกาหลีคิดอย่างนั้นนะ แบบมีสปิริตไม่สนใจผลการเข้ารอบชิงหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งฟุตบอลโลกก็ทำให้เห็นมาแล้วครับทีมใหญ่อย่างบราซิลเนี่ยเขาก็เล่นกันเต็มสูบเลย เขาไม่มีการอ่อนข้อให้กัน ในการที่เข้าไปเจอใคร ถ้าเกาหลีมีสปิริตแบบนั้นซาอุก็จะมีสปิริตด้วยครับ เขา rotation ก็จริงแต่เขาเอาจริงครับเต็มล้านเปอร์เซ็นต์กับไทย นะครับ เพราะฉะนั้นล่ะตรงนี้ไทยก็จะได้พิสูจน์ทีมของเราด้วยเพราะว่าจะแพ้ชนะเราก็เข้ารอบอยู่แล้ว อันนั้นมันครับ แต่ผลที่เราควรจะชนะซาอุหรือว่าเสมอซาอุเป็นผลที่เราควรจะทำให้ได้คืนนี้เพราะว่า การที่เราจะ ไปพลาดพลั้งไปแพ้ซาอุไม่เป็นผลดีกับเราเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราเข้ารอบแล้ว แต่ผลการแข่งขันนะครับคู่ที่สองระหว่าง คีร์กิสถานนะครับกับโอมานเนี่ยก็อาจจะทำให้เราลำบากได้ถ้าเกิดเราไปแพ้และตกเป็นอันดับสามซึ่งไม่เป็นผลที่ดีนะครับผมคิดว่าอิชิไม่คงคงไม่เลือกเส้นทางที่สามหรอกครับ ว่าจะแพ้เพราะว่าเราจะต้องตั้งเกมรับไว้อย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมคือไม่แพ้นะครับไม่ชนะก็ต้องไม่แพ้ แต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น rotation นิดหน่อยกับทีมชาติไทยเนี่ย ถ้าเราเอาตัวสำรองลงเนี่ย ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือกองหลังเราอาจจะมีประสิทธิภาพน้อยลง เราอาจจะมีสิทธิ์เสียประตูได้ครับแต่เสียประตูได้เราก็ต้องทำประตูเพิ่มให้ชนะครับมันต้องแก้หมากนั้น เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าซาอุกับเกาหลีจะมีสปิริตหรือเปล่า เราเนี่ยมีแต่ได้กับได้คือเราได้ทดสอบทีม ในสภาวะที่ทั้งซาอุเล่นไม่เต็มร้อยซาอุมาเต็มที่ถ้าซาอุไม่เต็มร้อย เราได้สามแต้มเลยครับ อัดเลยครับ เราชนะซาอุได้ดังไปทั่วโลก แต่ถ้าซาอุเต็มร้อยนะครับ เราได้แค่เสมอหรือแพ้ซาอุ ก็ไม่เป็นไรครับเราเข้ารอบอยู่แล้วผมไม่เห็นว่าจะเสียหายอะไรและเราได้ทดสอบนักเตะเราด้วย เพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่เราสบายใจได้เลยครับในการดูบอล ทีมชาติไทยเข้ารอบแน่นอนแล้วและเรารอดูทีมอย่างเกาหลีกับซาอุดิอาระเบียว่าเขาจะมีสปิริตในการให้เกียรติทัวร์นาเมนต์นี้มากแค่ไหนพิสูจน์กันได้ในคืนนี้ครับ